Toyota Corolla 2026 กลับมาอีกครั้งในฐานะรถซีดานที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกในเรื่องของความประหยัด ทนทานและคุณภาพที่ไว้ใจได้สำหรับโฉมใหม่ปี 2026 นี้ทางโตโยต้าได้ยกระดับการออกแบบและเทคโนโลยีให้ก้าวล้ำยิ่งกว่าเดิม ในขณะที่ยังคงรักษาจุดเด่นเรื่องความคุ้มค่าและสมรรถนะในการขับขี่ที่มั่นใจโคโรล่าใหม่นี้ยังคงมาพร้อมความหรูหราในสไตล์เรียบง่ายตามแบบฉบับญี่ปุ่น เส้นสายภายนอกถูกปรับให้มีความคมชัดมากขึ้น ไฟหน้าแบบเลดพร้อมดีไซน์ใหม่ทันสมัยฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้ลาดลงอย่างสปอร์ต กระจังหน้าใหม่ดูพรีเมียมขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การตกแต่งด้านหลังที่มีไฟท้ายเลดแบบใหม่ให้ความรู้สึกปราดเปรียวมากขึ้นโดยรวมแล้วโคโรล่าปีนี้แสดงออกถึงความเป็นรถยนต์ยุคใหม่ที่ทันสมัยและยังคงเอกลักษณ์ของความเรียบหรูไว้ได้อย่างดี เมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือบรรยากาศที่เงียบสงบและการจัดวางที่เป็นระเบียบเรียบร้อย วัสดุตกแต่งภายในถูกยกระดับด้วยการเลือกใช้วัสดุนุ่มพิเศษในตำแหน่งต่างๆ เช่นแผงประตูพวงมาลัยและคอนโซลกลางหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 10.5 นิ้วแบบสัมผัสที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ถูกติดตั้งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบควบคุมเครื่องเสียงและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control จัดเต็มมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้นั่งสบายมากยิ่งขึ้น ปรับได้หลายทิศทางทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า พื้นที่เบาะหลังยังคงกว้างขวาง นั่งสบายและมีที่พักแขนตรงกลางให้พร้อมใช้งาน ส่วนระบบแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวาและช่องแอร์ด้านหลังถูกติดตั้งในรุ่นกลางขึ้นไป ทางด้านขุมพลัง Toyota Corolla 2026 มีให้เลือก 2 รูปแบบหลักคือเครื่องยนต์เบนซินและระบบไฮบริด เครื่องยนต์เบนซินแบบ 1.8 ลิตร Dual VVTi ให้กำลังประมาณ 140 แรงม้าแรงบิดสูงสุดที่ 175 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ CVT ที่ให้ความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์และประหยัดน้ำมัน ในขณะที่ระบบไฮบริดใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตรควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุดที่ 121 แรงม้า และมีอัตราประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 26 กิโลเมตรต่อลิตร ระบบไฮบริดรุ่นใหม่นี้ยังให้ความรู้สึกในการขับขี่ที่ดีกว่าเดิม ด้วยการปรับปรุงการตอบสนองของมอเตอร์ไฟฟ้าให้ลื่นไหลและเงียบยิ่งขึ้น ระบบกันสะเทือนของโคโรล่ารุ่นใหม่นั้นใช้แบบ MacPherson Strut ด้านหน้าและด้านหลังเป็น torsion beam ที่ถูกปรับแต่งใหม่เพื่อให้รองรับกับถนนเมืองไทยที่หลากหลายได้ดีขึ้น การขับขี่จึงมั่นคงและรู้สึกสบายมากยิ่งขึ้นแม้ในความเร็วสูงหรือถนนที่ขรุขระ พวงมาลัยไฟฟ้า EPS ถูกปรับจูนให้ตอบสนองแม่นยำยิ่งขึ้นทำให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจทั้งในเมืองและนอกเมือง ด้านความปลอดภัย Toyota Corolla 2026 จัดเต็มระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ล่าสุดซึ่งประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อมฟังก์ชันหยุดนิ่ง ระบบเตือนและช่วยควบคุมให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับผู้เดินถนนและรถจักรยานในเวลากลางคืน นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนเมื่อถอยหลังมีรถตัดผ่าน และกล้องรอบคัน 360 องศาที่ให้มุมมองชัดเจนเวลาจอดรถหรือถอยหลังอีกด้วย สำหรับผู้ที่สนใจความเชื่อมต่อโตโยต้าไม่ลืมใส่ระบบ telematics ที่สามารถเชื่อมต่อรถกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้อย่างสมบูรณ์แบบ ผู้ใช้สามารถตรวจสอบตำแหน่งของรถ เปิดแอร์ล่วงหน้าหรือดูสถานะต่างๆของรถผ่านแอปได้ทันทีถือเป็นเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัว ในเรื่องของความบันเทิงและเสียง ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงจาก JBL มีให้ในรุ่นสูงสุดมาพร้อมลำโพงถึง 9 ตำแหน่งให้เสียงรอบทิศทางเสริมด้วยระบบปรับเสียงอัตโนมัติตามความเร็วรถ และยังมีระบบช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกด้วยกระจกชนิดพิเศษ รูปลักษณ์ภายนอกของโคโรล่าปี 2026 ยังมีรายละเอียดพิเศษที่เพิ่มความพรีเมียมยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นหลังคาซันรูฟไฟฟ้า ล้ออัลลอยขนาด 17-18 นิ้วลวดลายใหม่ไฟเลี้ยวแบบ Sequential รวมถึงสีตัวถังใหม่อย่างแดง Premium Red Metallic และฟ้า Ocean Blue Pearl ที่ช่วยให้ตัวรถดูโดดเด่นขึ้นอย่างชัดเจนในท้องถนน เมื่อพูดถึงความคุ้มค่า Toyota Corolla 2026 ยังคงยืนหนึ่งเรื่องความประหยัดและต้นทุนการดูแลรักษาที่ต่ำ ด้วยชื่อเสียงเรื่องความทนทานและอะไหล่ที่หาได้ง่าย อีกทั้งยังมีการรับประกันแบตเตอรี่ระบบไฮบริดยาวนานถึง 10 ปี พร้อมบริการหลังการขายที่ครอบคลุมทั่วประเทศ จึงไม่แปลกที่โคโรล่าจะยังเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของผู้ใช้ชาวไทยมาอย่างยาวนาน โคโรล่าใหม่นี้ถูกวางตัวให้ตอบโจทย์ผู้ใช้ทุกกลุ่ม ตั้งแต่วัยทำงานไปจนถึงครอบครัวขนาดเล็ก ที่ต้องการรถยนต์ซีดานขนาดกลางที่ขับขี่ง่าย ปลอดภัยดูดี และมีสมรรถนะเชื่อถือได้มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยทั้งรุ่นเครื่องยนต์ธรรมดาและรุ่นไฮบริดเพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายยิ่งขึ้น โดยมีระดับราคาที่แข่งขันได้อย่างสมเหตุสมผลกับคู่แข่งในตลาด ถ้าคุณกำลังมองหารถซีดานคันใหม่ที่ผสมผสานความทันสมัย เทคโนโลยีความปลอดภัยและความเชื่อถือได้ Toyota Corolla 2026 เป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ไม่ว่าจะใช้งานในชีวิตประจำวัน เดินทางไกลหรือใช้กับครอบครัวโคโรล่าคือคำตอบที่ให้ความอุ่นใจและความคุ้มค่าอย่างแท้จริง อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Thai Garage Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่สุดอัปเดตทุกคันจากทั่วทุกมุมโลก รวมถึงวิเคราะห์สเปคและเปรียบเทียบรถรุ่นต่างๆ อย่างเจาะลึกเพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายยิ่งขึ้น Toyota Corolla 2026 ซีดาน ไฮบริด ประหยัดน้ำมัน รถยนต์ใหม่ รีวิวรถ ความปลอดภัย เทคโนโลยี